เด็กผู้ชายเงียบขรึมที่ไม่เคยเปิดใจให้ใคร กลับถูกเด็กผู้หญิงร่าเริงวิ่งตามไม่เคยยอมแพ้ แต่เมื่อวันที่เขาเผลอตกหลุมรักเธอจริงๆ ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด ความลับที่ซ่อนอยู่กำลังจะเปลี่ยนโลกของพวกเขาไปตลอดกาล สายลมยามเย็นพัดเอื่อยๆผ่านสนามหญ้าในโรงเรียน กลิ่นดอกลีลาวดีลอยคลอไปกับอากาศอุ่น เด็กผู้ชายเงียบขรึมนั่งอยู่บนม้านั่งไม้ใต้เงาต้นไม้ใหญ่ เขาก้มหน้าอ่านหนังสือ เล่มเดิมที่อ่านมาหลายครั้ง แล้วเสียงหัวเราะใสๆก็ดังขึ้นใกล้ๆ เด็กผู้หญิงร่าเริงวิ่งเข้ามาพร้อมรอยยิ้มสดสว่างเหมือนแสงอาทิตย์ เธอวางกล่องน้ำผลไม้ไว้ตรงหน้าเขา สำหรับเธอนะ เธอพูดสั้นๆดวงตากลมโตเป็นประกาย เขาเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรงกว่าที่เคย โลกที่เคยเงียบสงบกลับสั่นสะเทือนด้วยรอยยิ้มของเธอ สายตาของทั้งสองสบกันชั่วขณะ เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เสียงนกที่เคยร้องอยู่รอบๆกลับกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบา กลิ่นดอกไม้รอบตัวชัดเจนขึ้นอย่างประหลาด แล้วมือของเธอก็แตะลงบนมือเขาโดยไม่ทันตั้งใจ ความอุ่นแล่นผ่านปลายนิ้ว เขาชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ความรู้สึกที่ไม่เคยยอมรับชัดเจนขึ้นในเสี้ยววินาทีนั้น หัวใจของเขาสั่นไหวอย่างแรง ภาพทุกวันที่เธอวิ่งตามเขา ทุกประโยคที่เธอพูด ทุกเสียงหัวเราะที่เขาเคยแสร้งทำเป็นไม่สนใจ กลับผุดขึ้นมาในความทรงจำพร้อมกัน เขากำลังจะพูดบางอย่าง แต่ก่อนเสียงจะออกจากริมฝีปาก เธอก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมหวานของเธอคล้ายผลไม้สดใหม่แทรกเข้ามาในลมหายใจ เขาหยุดหายใจชั่วครู่ โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าลง ในดวงตาของเธอมีประกายบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ ราวกับเห็นแสงวูบไหวบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ไม่ใช่เพียงความร่าเริง แต่เป็นความจริงใจที่สะสมมาเนิ่นนาน เสียงหัวใจเขาเต้นชัดเจนจนราวกับโลกเงียบลง ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงนก มีเพียงจังหวะในอกที่ดังรัว และดวงตาของเธอที่ไม่ลับไปไหน เขาอยากพูดว่าชอบ แต่ริมฝีปากกลับแข็งทื่อ ทุกความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ถูกปลดปล่อย จนเขาไม่รู้จะควบคุมอย่างไร เธอหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นใสเหมือนระฆังแก้ว ทำไมเงียบอีกแล้วล่ะ เธอถามพร้อมยิ้ม ดวงตาโค้งรับกับแสงอาทิตย์ที่ส่องลอดกิ่งไม้ เขาหลบสายตาแต่ไม่ทัน เธอเอียงหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้เสียจนลมหายใจอุ่นๆของเธอปะทะแก้มเขา หัวใจเขาแทบจะหลุดออกมา โลกที่เงียบเหงาของเขา ถูกแทรกซึมด้วยพลังบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจ พลังจากรอยยิ้มของเธอ พลังจากการไม่ยอมแพ้ของเธอ และพลังจากความอบอุ่นที่ไหลบ่ามาถึงจิตใจเขา เขาพยายามตั้งสติ แต่ภาพความทรงจำก็ถาโถมเข้ามา วันแรกที่เธอวิ่งตามหลังเขา วันนั้นเขาคิดว่าเธอเป็นเพียงเด็กหญิงขี้เล่น วันต่อมาเธอเอาขนมมาให้เขาปฏิเสธเสียงแข็ง แต่เธอกลับหัวเราะแล้วพูดว่าไว้วันหน้าเธอต้องยอมกินแน่ เขานึกถึงวันที่ฝนตก เธอยื่นร่มมาให้ ทั้งที่ตัวเองเปียกจนเสื้อแนบกับผิว เขาไม่พูดอะไรเพียงเดินต่อ แต่ภาพนั้นกลับฝังแน่นในใจ และตอนนี้ เมื่อมือของเธอวางอยู่บนมือเขา เขารู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เขาหลบหนีมาตลอดกำลังไล่ตามเขาอย่างใกล้ชิด จนเขาไม่อาจวิ่งหนีได้อีก เธอกระซิบเบาๆ เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันรอวันนี้มานานแค่ไหน เสียงนั้นสั่นเล็กน้อยแต่แฝงด้วยความแน่วแน่ เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง และทันใดนั้น สายลมแรงก็พัดวูบ กลีบดอกไม้ปลิวลงมาราวกับสายฝน ภาพเธอท่ามกลางกลีบสีขาวที่หมุนวน ช่างงดงามและไม่จริง เขาแทบไม่เชื่อสายตา เธอจับมือเขาแน่นขึ้น อย่าหนีฉันอีกได้ไหม คำพูดนั้นเหมือนมีคม บาดลึกลงไปในใจ เขาเคยหนีเสมอ แต่วันนี้เขากลับไม่มีแรงจะปฏิเสธ เขาอ้าปากจะตอบ แต่เสียงหัวใจดังจนบดบังคำพูดทั้งหมด เขารู้สึกได้ถึงความร้อนวาบที่แก้ม และความสั่นไหวที่ไม่อาจห้ามได้ เธอเคลื่อนเข้ามาใกล้ ใกล้จนโลกเหลือเพียงสองคน กลิ่นหอมอ่อนๆจากผมของเธออบอวลรอบตัว แสงแดดยามเย็นสะท้อนเงาต้นไม้ทอดลงบนพื้น ทุกอย่างดูงดงามราวกับฉากในฝัน แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง นี่พวกเธอสองคนทำอะไรกันนะ เขาหันขวับ เด็กชายอีกคนยืนอยู่ไม่ไกล แววตาคมกริบมองตรงมาที่เขาและเธอ หัวใจเขาหล่นวูบ บรรยากาศที่อบอุ่นเมื่อครู่หายวับ เหลือเพียงความเงียบที่กดดัน เด็กผู้หญิงร่าเริงยังคงจับมือเขาไม่ปล่อย แต่เขาสัมผัสได้ถึงแรงสั่นในปลายนิ้วเธอ เธอไม่ได้ยิ้มอีกต่อไป ในแววตาของเธอมีบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น เขาพยายามดึงมือกลับ แต่เธอกลับจับแน่นกว่าเดิม ราวกับกลัวเขาจะหายไป สายลมพัดอีกครั้ง คราวนี้แรงจนใบไม้กรูเกลียว กลีบดอกที่โปรยปรายเมื่อครู่กลายเป็นฝุ่นสีขาวคล้ายหมอก เขายืนอึ้ง หัวใจสับสน ไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อ เธอหันไปสบตากับเด็กชายคนนั้น แล้วพูดออกมาเสียงชัด เขาเป็นของฉันนะ คำพูดนั้นทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน ไม่ใช่เพียงเพราะความแรงของถ้อยคำ แต่เพราะแววตาของเธอ มันเต็มไปด้วยความจริงจังที่ต่างจากเดิม เขาไม่เคยเห็นเธอในมุมนี้ ไม่ใช่เด็กหญิงร่าเริงที่หัวเราะใสๆ แต่เป็นคนที่พร้อมจะปกป้องสิ่งที่เธอรัก หัวใจเขาสั่นแรง ทั้งหวั่นไหวทั้งสับสน และเหนือสิ่งอื่นใด เขาเริ่มรู้สึกว่าโลกของเขากำลังเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขายืนนิ่ง สายตายังจับอยู่ที่เด็กผู้หญิงที่บีบมือเขาแน่น ความอบอุ่นนั้นชัดเจน แต่ความกดดันรอบตัวก็กัดกินหัวใจไม่แพ้กัน เด็กชายอีกคนก้าวเข้ามา แววตาเย็นชา ทุกก้าวที่ย่างมาราวกับทำให้พื้นสั่นสะเทือน เงาของเขาทอดทับบนทั้งสองคน บดบังแสงอาทิตย์ที่เคยอบอุ่น เธอไม่ละสายตา ริมฝีปากโค้งยกขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่รอยยิ้มร่าเริงเหมือนเคย มันคือรอยยิ้มที่แน่วแน่ เหมือนคนที่ตัดสินใจบางสิ่งไปแล้ว เขากลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนคอแห้งผาก ลมหายใจขาดห้วง ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวราวกับกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งบางอย่าง เสียงนกเงียบหาย สายลมพลันหยุดนิ่ง โลกเหมือนแขวนอยู่กับช่วงเวลานี้เพียงเสี้ยววินาที เด็กชายคนนั้นหยุดอยู่ตรงหน้า สายตาคมกริบจ้องทะลุเข้ามา เธอคิดจริงหรือว่าเขาจะเลือกเธอ คำถามนั้นกรีดลงกลางอก เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะไม่เหมือนเก่า แฝงความเย้ยหยันบางอย่าง ไม่ใช่แค่คิด ฉันมั่นใจ เขาเบิกตากว้าง หญิงสาวที่ยืนข้างๆไม่ใช่เด็กผู้หญิงร่าเริงที่คอยยิ้มสดใสเหมือนทุกวัน แต่เป็นใครบางคนที่ดวงตาเต็มไปด้วยประกายไฟ มือเธอบีบมือเขาแน่นยิ่งขึ้น เหมือนประกาศต่อโลกทั้งใบว่า เขาคือคำตอบของเธอ ไม่ว่าใครจะยอมรับหรือไม่ก็ตาม หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบเจ็บ ความเงียบขรึมที่เคยเป็นเกราะป้องกันตัว กลับแตกสลายทีละน้อย ทุกอย่างที่เขาเคยหลบหนี ตอนนี้กำลังโถมเข้ามา เขาอยากพูดอยากตอบอยากปฏิเสธหรือยอมรับ แต่ลิ้นกลับหนัก คำพูดทุกคำจมลงไปในอก เหลือเพียงความรู้สึกที่ตีวนจนแทบระเบิด สายตาเด็กชายคนนั้นยังไม่หลับไป เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาไม่ใช่ของเธอ เสียงเด็ดขาดก้องสะท้อนในอากาศ ทันใดนั้น เธอก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว ลากเขาไปด้วย ดวงตาของเธอเปล่งประกายวาว เขาไม่ใช่ของใครทั้งนั้น แต่เขาเลือกได้ คำพูดนั้นทำให้เขาสถาน เลือกได้งั้นหรือ ตลอดมาเขาคิดว่าแค่การอยู่เงียบๆ คือสิ่งปลอดภัยที่สุด แต่วันนี้เขาถูกบังคับให้ยืนตรงกลางทางเลือก หัวใจสั่นไหว หูอือ ทุกเสียงภายนอกกลายเป็นเพียงหมอกพร่า เหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจและสัมผัสที่มือเธอจับไว้ เขามองไปที่เธอ ภาพรอยยิ้มทุกครั้งที่เคยเห็น ทุกครั้งที่เธอตามวิ่ง ทุกครั้งที่เธอยื่นสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ ไหลกลับเข้ามาอย่างรวดเร็ว เขามองไปที่เด็กชายตรงหน้า สายตาคมแข็งเหมือนมีบางสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ แรงกดดันนั้นรุนแรงจนยากจะทน ร่างกายเขาสั่น ลมหายใจสั้น ดวงตาไหววูบ และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เธอบีบมือเขาแรงขึ้น เธอกระซิบเบาๆ จนมีเพียงเขาได้ยิน อย่ากลัวนะฉันอยู่ตรงนี้ เสียงนั้นเหมือนเปิดประตูที่ปิดตายมานาน ความรู้สึกที่เขากดเก็บไว้หลั่งไหลออกมา คลื่นอุ่นร้อนเอ่อท่วมในอก จนเขาไม่อาจควบคุมได้อีก เขาหันไปสบตาเธอ แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนในดวงตากลมโต เขาเห็นความร่าเริงความดื้อดึงและความรัก ทุกสิ่งรวมกันอยู่ในนั้น ริมฝีปากเขาขยับ ช้าช้า ฉัน แต่ก่อนจะพูดจบ เสียงกรีดร้องจากสนามฝั่งตรงข้ามก็ดังขึ้น ทั้งสามคนสะดุ้ง เขาหันไปมอง กลุ่มนักเรียนวิ่งกรูเข้ามา เสียงแตกตื่นลอยเข้าหู เกิดอะไรขึ้นนะ บรรยากาศที่อัดแน่นด้วยความรู้สึกเมื่อครู่ ถูกฉีกขาดทันที เขายังจับมือเธอ เธอยังไม่ยอมปล่อย แต่ดวงตาของเธอสั่นไหว ไม่ใช่เพราะเด็กชายตรงหน้า แต่เพราะเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เขาก้าวถอย หัวใจยังเต้นแรง แต่ตอนนี้แฝงความหวาดหวั่นที่ไม่รู้จัก เธอมองเขา แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้เอ่ย ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่ทัน เสียงตะโกนครั้งใหม่ก็ดังมา รีบมาดูเร็วเกิดเรื่องแล้ว เขากับเธอหันไปทางเดียวกัน แสงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าสาดสีแดงฉานบนพื้นสนาม ความเงียบอบอุ่นที่เคยมี กลายเป็นความสับสนที่คลี่คลายไม่ได้ มือเธอยังคงกุมแน่น แต่ในใจเขาเกิดความรู้สึกใหม่ที่ทั้งหวานทั้งเจ็บทั้งเต็มไปด้วยคำถาม เสียงตะโกนยังคงดังขึ้นจากฝั่งสนาม กลุ่มนักเรียนหลายคนวิ่งกรูไปในทิศทางเดียวกัน ฝุ่นควันลอยขึ้นคลุ้ง อากาศยามเย็นที่เคยสงบถูกแทนที่ด้วยความโกลาหลเขากับเธอยืนนิ่ง มือของทั้งคู่ยังคงกุมกันไว้ แรงบีบแน่นขึ้นราวกับเธอไม่ต้องการให้เขาหลุดไปไหน ดวงตาของเธอสั่นเล็กน้อย แต่มิใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะความกังวลที่ยากเกินจะปิดบัง เขากลืนน้ำลาย ความรู้สึกอุ่นหวานที่เอ่อล้นเมื่อครู่ ถูกแทนที่ด้วยแรงกดดันที่หนักอึ้ง แต่ในความหนักนั้น เขากลับไม่อาจปล่อยมือเธอได้ เด็กชายที่ยืนตรงหน้าเลิกคิ้ว สายตาคมยังคงจับจ้อง เหมือนรู้ดีว่าจะเกิดสิ่งใด แต่ไม่เอื้อนเอ่ยคำใดออกมา เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังลอดมาจากฝูงชน มีคนเป็นลม รีบไปตามครูมา เสียงนั้นฉีกความเงียบเป็นเสียงเสียง หัวใจเขาสถาน ร่างกายสั่นสถานยิ่งกว่าที่คิด เขาก้าวออกไปเพียงครึ่งก้าว แต่ถูกแรงจากมือของเธอดึงรั้งกลับมา อย่าไป เธอเอ่ยเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสั่นเครือ แต่ยังคงเด็ดเดี่ยว เขาหันไปสบตาเธอ แววตากลมโตเปล่งประกาย ไม่ใช่ประกายร่าเริง แต่เป็นแสงแห่งความมุ่งมั่น ราวกับเธอกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ ทำไมละเขาพูดเสียงเบา เป็นครั้งแรกที่เขากล้าถามออกมาโดยไม่คิดหนี เธอชะงัก ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แล้วจึงตอบกลับมา เพราะถ้าเธอไปทุกอย่างจะเปลี่ยน คำพูดนั้นทำให้หัวใจเขากระตุก เขาไม่เข้าใจ แต่ลึกๆกลับรู้สึกถึงน้ำหนักของมัน สายลมแรงพัดอีกครั้ง กลีบดอกไม้ปลิวว่อน แสงอาทิตย์ที่ใกล้ลับขอบฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงจัด สะท้อนบนพื้นราวกับเปื้อนเลือด เขาไม่รู้ว่าควรทำสิ่งใด แต่เมื่อหันไปมองเธอ สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือ เขาไม่อยากปล่อยมือเธอ เด็กชายอีกคนที่ยืนมองอยู่นาน เอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นชา ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วสินะ หัวใจเขากระตุกกูบ เสียงนั้นไม่ใช่คำถาม แต่เป็นคำประกาศ เหมือนคนที่รอคอยเหตุการณ์นี้มานาน เธอหันไปมองเขา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า คราวนี้เป็นรอยยิ้มอ่อนโยน ต่างจากความดื้อรั้นเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง อย่ากลัวนะ เธอกระซิบอีกครั้ง เขาหายใจถี่ ทุกสิ่งที่เคยมั่นใจกลับพังทลาย ทุกอย่างที่เคยคิดว่า เข้าใจกลับกลายเป็นความลึกลับที่ปิดบัง เขารู้เพียงว่า หัวใจเขากำลังจะหลุดออกมา เพราะแรงเต้นที่รุนแรงเกินจะทน ทันใดนั้น เสียงระฆังเลิกเรียนก็ดังขึ้น ก้องกังวานไปทั่วบริเวณ แต่บรรยากาศกลับไม่ได้ผ่อนคลาย ตรงกันข้าม ทุกอย่างกลับยิ่งตึงเครียด เขามองหน้าเธออีกครั้ง ความทรงจำทั้งหมดไหลย้อนกลับมาอีกระลอก ตั้งแต่วันที่เธอวิ่งไล่หลัง วันที่เธอยื่นร่ม วันที่เธอหัวเราะใสๆท่ามกลางฝน ทุกสิ่งชัดเจนราวกับเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน และตอนนี้ เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงหนีเธอมาตลอด เพราะเขากลัว กลัวว่าหากวันหนึ่งเขายอมรับ โลกของเขาจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และมันก็กำลังเกิดขึ้นจริงๆ เสียงฝีเท้าวิ่งใกล้เข้ามา ครูหลายคนรีบไปยังจุดที่มีคนเป็นลม ฝูงชนเริ่มแตกกระจาย แต่เขากับเธอยังคงยืนนิ่ง อยู่ในโลกเล็กๆของกันและกัน ฉัน เขาเอ่ยเสียงแผ่ว แต่ก่อนจะได้พูดต่อ เธอก็ก้าวเข้ามาใกล้ จนเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นที่ปะทะแก้ม หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาแทบไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อ เธอยิ้ม รอยยิ้มนั้นอบอุ่นจนละลายทุกความกลัว ไม่ต้องพูดก็ได้ เธอกระซิบ ฉันรู้แล้ว เขานิ่งงัน ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แต่ในดวงตากลับเปล่งประกายแสงบางอย่าง แสงที่ไม่เคยมีมาก่อน เด็กชายอีกคนหันหลังกลับ เดินหายไปท่ามกลางเงามืดของอาคาร ทิ้งไว้เพียงบรรยากาศที่อัดแน่นด้วยความรู้สึกหลากหลาย เขามองเธอ เธอยังคงกุมมือเขาแน่น ความอบอุ่นนั้นไม่เลือนหาย แต่กลับเพิ่มขึ้นทุกขณะ และในวินาทีนั้นเอง เขารู้แล้วว่า เขาไม่สามารถปฏิเสธเธอได้อีก เขาก้มหน้าเล็กน้อย เสียงหัวใจดังสะท้อนในหู แล้วเอ่ยเบาๆ ฉันชอบเธอ เธอเบิกตากว้าง รอยยิ้มสดใสกระพริบขึ้นบนใบหน้า เหมือนแสงดาวระเบิดกลางท้องฟ้ายามค่ำ เธอหัวเราะเบาๆ น้ำตาคลอที่หางตา ในที่สุดก็ยอมพูดออกมาสักที เขาอายจนหน้าแดง แต่ไม่ถอย ไม่วิ่งหนีเหมือนก่อน สายตาที่มองเธอเต็มไปด้วยความจริงใจ ความรู้สึกที่กดเก็บไว้นาน ถูกปลดปล่อยจนหมดสิ้น และในยามนั้นเอง เขารู้ว่าโลกของเขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีวันกลับไปเงียบเหงาเช่นเดิมอีกต่อไป แสงสุดท้ายของวันทอดยาวบนพื้นสนาม อากาศเย็นลงทีละน้อย เสียงนักเรียนค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงลมที่พัดเบาๆ และกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ยังลอยอยู่ในอากาศ เขายังคงยืนนิ่ง มือยังคงกุมมือเธอไว้ สัมผัสนั้นอบอุ่นอย่างประหลาด อบอุ่นพอที่จะทำให้โลกที่เคยว่างเปล่าของเขาเต็มไปด้วยชีวิต เธอยิ้ม รอยยิ้มสดใสที่เขาเคยทำเป็นไม่สนใจ วันนี้กลับเป็นสิ่งที่เขาอยากเก็บไว้ตลอดไป เห็นไหมละฉันบอกแล้วว่าสักวันเธอต้องยอมใจอ่อน เขาหลบสายตาเล็กน้อย แก้มร้อนขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ แต่ก็ไม่ยอมปล่อยมือเธอ ก็เพราะเธอไม่เคยยอมแพ้เลยนี่ เขาพูดเบาๆ เธอหัวเราะ เสียงใสนั้นสะท้อนในหัวใจเขา เพราะฉันเชื่อว่าคนเงียบขรึมที่ดูเหมือนไม่สนใจใครก็มีหัวใจที่อ่อนโยนอยู่ข้างใน เขาหันไปมองเธอ สายตาสบกันอีกครั้ง เวลารอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสิ่งรอบกายเลือนหาย เหลือเพียงเธอและเขาในโลกเล็กๆใบนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปเขากล่าวช้าๆ ฉันจะไม่หนีเธออีกแล้ว เธอนิ่งไปชั่วครู่ ดวงตาเริ่มแดงระเรื่อ น้ำตาใสเอ่อคลอ แต่ริมฝีปากยังยิ้มกว้าง ฉันจะถือคำพูดนี้ไว้ทั้งชีวิตเลยนะ ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นหลอมรวมกับสายลมอุ่น กลีบดอกไม้ปลิวลงมาอีกครั้ง เหมือนท้องฟ้าเองก็อยากบันทึกช่วงเวลานี้ไว้ เขาไม่ใช่เด็กผู้ชายเงียบขรึมที่โดดเดี่ยวอีกต่อไป และเธอก็ไม่ใช่เพียงเด็กผู้หญิงร่าเริงที่วิ่งตามเขาอีกต่อไปเช่นกัน เพราะวันนี้ ทั้งสองได้ก้าวเข้าสู่โลกของกันและกันแล้วอย่างแท้จริง พระอาทิตย์ลับฟ้า ทิ้งไว้เพียงแสงระเรื่ออันอ่อนโยน เขายกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้เธอเบาๆ รอยยิ้มอบอุ่นผุดขึ้นที่มุมปาก ขอบคุณที่ไม่เคยเลิกตามฉัน เธอส่ายหน้า ขอบคุณที่ในที่สุดก็หันมามองฉัน และแล้ว ทั้งคู่ก็ยืนเคียงกันใต้เงาไม้ใหญ่ ในความเงียบสงบที่ไม่เดียวดายอีกต่อไป เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน